ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เก่งนะคะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการเตรียมตัวจดจัดตั้งบริษัทและห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะ ช่วงนี้มีน้องๆหลายๆคนค่ะ สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมตัวอยากจะจดจัดตั้งบริษัทต้องทำยังไงบ้างนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องของขายออนไลน์นะคะ เดี๋ยววันนี้พี่เก่งจะมาอธิบายเป็นขั้นตอนให้ฟังนะคะ ว่าต้องทำยังไงบ้าง อันดับแรกค่ะในการที่จะจดจัดตั้งบริษัทนะคะ ขั้นตอนแรกก็หนึ่งต้องจองชื่อก่อนนะคะ ขั้นตอนการจองชื่อเนี่ยค่ะเราสามารถที่จะจองชื่อเข้าไปในเว็บไซต์ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าได้เลยนะคะ โดยที่เราจะต้องเตรียมข้อมูลอะไรบ้าง ก็จะต้องมีทั้งหมดสามเรื่องนะคะ หนึ่ง ชื่อของบริษัทที่เราจะจดจัดตั้งว่าจะเป็นชื่อภาษาไทยว่าอะไรนะคะ แล้วก็ชื่อภาษาอังกฤษค่ะ รวมถึงบัตรประชาชนของกรรมการนะคะ หรือว่าผู้ก่อตั้งหนึ่งท่านข้อมูลทั้งสามอย่างนะคะจะเอาไว้สำหรับในการจองชื่อในระบบนะคะ เราจะแนะนำให้ทางน้องๆนะคะเตรียมชื่อทั้งไทยและอังกฤษเนี่ยสามชื่อนะคะ เพราะว่าบางทีเราจองเข้าไปแล้วเนี่ยชื่อลำดับแรกอาจจะซ้ำนะคะ ถ้ามันซ้ำเนี่ยมันก็จะเด้งออกมาเลยไม่สามารถจะจองได้ ก็อาจจะต้องใช้ชื่อที่สองชื่อที่สามนะคะ ก็อยากให้น้องๆเตรียมชื่อสักสามชื่อในการที่จะจองชื่อบริษัทนะคะ ขั้นตอนการจองชื่อค่ะทั้งบริษัทและห้างหุ้นส่วนจำกัดเหมือนกันนะคะ สามารถที่จะจองชื่อด้วยระบบเดียวกันได้พอจองชื่อแล้วเนี่ยค่ะก็จะมีระยะเวลาในการรอนะคะประมาณ หนึ่งถึงสาม วันนะคะ พอผลจองชื่อออกแล้วนะคะว่าเราได้ชื่ออันไหนมาใช้ในการจดทะเบียนนะคะ อันนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการของการเตรียมเอกสารและ เอกสารที่เราจะต้องใช้หรือว่าข้อมูลที่ต้องเตรียมมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีหนึ่งเรื่องของผู้ถือหุ้นนะคะ ถ้าในนามบริษัทเนี่ยค่ะจะต้องมีผู้ถือหุ้นสามท่าน ก็สามท่านก็เราก็ดูนะคะว่าใครที่จะมาเป็นผู้ถือหุ้นเรานะคะส่วนใหญ่ถ้าเป็นธุรกิจในครอบครัวก็จะเป็นตัวเราเองนะคะ หรือไม่ก็คุณพ่อคุณแม่หรือว่าแฟนเราอย่างนี้ก็ได้นะคะ พอผู้ถือหุ้นเสร็จก็ต้องมาดูว่าในการถือหุ้นเนี่ยค่ะ แต่ละคนจะถือหุ้นด้วยสัดส่วนเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะออกแบบดีไซน์ได้เลย บางคนกังวลว่าเอ๊ะมีผู้ถือหุ้นสามคนนะคะ สัดส่วนการถือหุ้นจะต้องถือหุ้นยังไง อันนี้เราสามารถที่จะกำหนดได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นเพื่อนกันนะคะ เป็นเพื่อนกันมาลงทุนทำธุรกิจกันเนี่ยก็สัดส่วนการถือหุ้นก็เป็นไปตามที่มีการเอาเงินมาลงทุนกันจริงๆนะคะ ต่อไปพอเรื่องสัดส่วนจบก็จะมาดูเรื่องของกรรมการนะคะ กรรมการเนี่ยค่ะก็จะดูว่าในผู้ถือหุ้นทั้งสามคนนะคะเราจะต้องเลือกกรรมการอย่างน้อยหนึ่งคนนะคะเพื่อจะเป็นกรรมการผู้มีอำนาจในการเซ็นเอกสาร ทีนี้เออในผู้ถือหุ้นสามคนนะคะบางคนเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นที่มี มีเรียกว่าความสัมพันธ์ในครอบครัวกันอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะเหลือเลือกกรรมการขึ้นมาแค่ท่านเดียวก็พอนะคะ เพื่อเป็นการสะดวกในการทำงานนะคะ แต่ถ้าเป็นการลงทุนระหว่างเพื่อนกันเองนะคะ มีการลงเงินกันจริงๆ มีการทำธุรกิจกันจริงๆนะคะ การเป็นกรรมการควรจะมีการเซ็นคู่กันนะคะ เช่นกรรมการคนที่หนึ่งเซ็นคู่กับกรรมการคนที่สองนะคะ เพื่อเป็นการคานอำนาจกันนะคะ อ่าทีนี้ในเรื่องของต่อไปคือเรื่องของทุนจดทะเบียนนะคะ ทุนจดทะเบียนเนี่ยค่ะ ก็กฎหมายไม่ได้ไม่ได้บังคับว่าต้องต้องจดทุนจดทะเบียนที่หนึ่งล้านบาทนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยพวกเราทุกคนก็ชอบตัวเลขที่หนึ่งล้านไอ้เรื่องทุนเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ให้เราพิจารณาดูนะคะว่าเราเองเนี่ยธุรกิจเราจำเป็นต้องมีเงินลงทุนถึงหนึ่งล้านบาทหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่จำเป็นเราจดทุนแค่ หนึ่งแสน บาท สองแสน สามแสน อันนี้ได้หมดเลยนะคะ ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของทุนจดทะเบียน ทีนี้เรื่องทุนจดทะเบียนนะคะก็จะมีเรื่องของการเรียกชำระทุน ตามกฎหมายนะคะกำหนดไว้ว่าสามารถเรียกชำระทุนขั้นต่ำเนี่ยได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุนจดทะเบียนนะคะ สมมุติว่าเราจดทุนที่หนึ่งล้านบาท ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งล้านบาทก็คือ สองแสนห้าหมื่น นะคะ อันนี้เป็นตัวเลขที่เราจะต้องเรียกว่าเอามาชำระเงินให้กับบริษัทนะคะ ตอนที่เราเริ่มทำธุรกิจ แต่ถ้าเราไม่ได้จดทุนถึงหนึ่งล้านบาทเนี่ยค่ะ ตัวเลข ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะต้องชำระขั้นต่ำเนี่ยมันก็จะไม่ถึง สองแสนห้าหมื่น นะคะ นั่นหมายความว่าตอนตอนที่เราจดจัดตั้งบริษัทเนี่ยค่ะ เรื่องทุนจดทะเบียนก็มีความสำคัญในเรื่องของกระแสเงินสดเราเหมือนกันนะคะ ที่จะต้องเตรียมเตรียมเงินที่จะ เอ่อมีความพร้อมในการที่จะชำระทุนนะคะ ถ้าเราไม่จำเป็นต้องจดทุนถึงหนึ่งล้านบาท ก็จดทุนเท่าที่เราคิดว่าเราสามารถที่จะเอ่อรันธุรกิจได้นะคะ ต่อไปเรื่องของตัววัตถุประสงค์นะคะ วัตถุประสงค์เนี่ยค่ะ ก็ในตอนจดจัดตั้งเราก็สามารถที่จะเขียนวัตถุประสงค์ได้หลากหลายข้อนะคะ เอาเป็นวัตถุประสงค์ข้อหลักๆของเราก่อนว่าเราจะทำธุรกิจอะไรนะคะ แล้วก็เราอาจจะเพิ่มเรื่องของวัตถุประสงค์ที่เราจะทำในอนาคตก็ได้นะคะ หรือว่าวัตถุประสงค์ที่เราคิดว่าเออเราอยากทำแล้วก็เผื่อๆเอาไว้ว่าเป็นธุรกิจที่มันใกล้เคียงกับธุรกิจที่เราทำในปัจจุบันก็จดให้มันครอบคลุมกันได้ อีกอันหนึ่งคือเรื่องของตัวที่ตั้ง ตัวที่ตั้งนี่ค่ะ ก็จะต้องมีสถานที่ตั้งที่ชัดเจนนะคะ ถ้าเป็นบ้านของเราเราก็ใช้สถานที่ตั้งที่บ้านก็ได้ หรือว่าจะเป็นสถานที่เช่าที่เราไปเช่าข้างนอกก็ได้นะคะ เพียงแต่ว่าเรื่องของตัวทะเบียนบ้านนะคะมีความสำคัญในในตัวที่จะต้องเอาไว้พิสูจน์ว่าเรามีที่ตั้งจริงๆนะคะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการเตรียมตัวการจดจัดตั้งบริษัทนะคะ ในส่วนของการจดจัดตั้งห้างก็เหมือนกันนะคะ ข้อมูลทั้งหมดนี่เหมือนกันเลย จะแตกต่างกันตรงแค่ตรงสัดส่วนของผู้ถือหุ้นนะคะ ถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนนะคะใช้ผู้ถือหุ้นแค่ สองคนนะคะ ก็อาจจะเป็นแค่ A กับ B มารวมกันทำธุรกิจ อย่างนี้ก็สามารถจะจดจัดตั้งเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดได้ แล้วก็ ในเรื่องของตัวห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยค่ะเราก็เลือกหนึ่งคนนะคะจากหุ้นส่วนทั้งสองคนค่ะเลือกขึ้นมาหนึ่งคนเพื่อจะเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการนะคะเพื่อจะเป็นผู้มีอำนาจในการลงนามต่างๆส่วนเรื่องของขั้นตอนต่างๆทุกๆอย่างก็คล้ายๆกันนะคะจะไม่มีอะไรแตกต่างกันเท่าไหร่ในเรื่องของการเตรียมเอกสารทีนี้เอกสารทั้งหมดเลยค่ะที่จะต้องเตรียมก็จะมีหนึ่งนะคะในเรื่องของหุ้นส่วนทั้งสองคนก็จะมีบัตรประชาชนของหุ้นส่วนทั้งสองคนนะคะแล้วก็เรื่องของตัวสถานที่ตั้งก็ต้องมีสำเนาทะเบียนบ้านที่ชัดเจนนะคะต้องมีเลขที่เลขที่ประจำตัวบ้านด้วยนะคะเพื่อจะพิสูจน์ว่าบ้านนั้นมีตัวตนจริงๆนะคะ อ่ะนั้นในคลิปนี้นะคะพี่เก่งก็ขอจบท้ายด้วยเกี่ยวกับเรื่องของตัวการจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทนะคะว่าเป็นเรื่องที่ไม่ยากนะคะสามารถที่จะจดจัดตั้งเสร็จภายในแค่หนึ่งอาทิตย์ก็สามารถที่จะจดจัดตั้งเสร็จได้นะคะเพียงแต่ว่าเราก็ต้องเตรียมความพร้อมตั้งแต่เรื่องของการจองชื่อนะคะจองชื่อเสร็จปุ๊บเราก็เตรียมเอกสารแล้วก็ไปจดที่กรมทะเบียนการค้าได้เลยนะคะซึ่งตอนนี้ก็สามารถจะจดทะเบียนด้วยตัวเองนะคะแต่ถ้าไม่สะดวกก็สามารถที่จะให้ทางสำนักงานบัญชีเป็นผู้ให้บริการได้นะคะซึ่งก็จะสะดวกแล้วก็รวดเร็วและที่สำคัญคือไม่ผิดพลาดด้วยค่ะสามารถที่จะทำให้ทุกอย่างง่ายนะคะงั้นก็พี่เก่งขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะเจอกันในคลิปถัดไปค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ